นี่มาอารมณ์โกรธอารมณ์โกรธนี่เป็นอารมณ์ของความเร่าร้อนไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยเราจะฆ่าเขาเขาก็ตายเราจะทักแกล้งให้เขามีทุกข์เขาก็มีถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตายเราไม่แกล้งแกล้งเขามีทุกข์เขาก็ทุกข์อยู่แล้วฉะนั้นจะต้องไปทำทำไม ถ้าเรารักตัวเราก็อย่าสร้างโทสะความโกรธท่านไม่เกิดขึ้นมันสร้างความเล้าร้อนแบล่าๆไม่ได้เกิดประโยชน์ใครจะบ้าก็ไปเขาบ้าไปตามเรื่องตามราวเป็นอนันว่าคนที่ทําให้เราโกรธเราคิดว่านายเขาบ้าบ้าตรงไหนบ้าชีวิตบ้าฐานะบ้าความเป็นอยู่ เพราะอะไรเพราะคนโกรธก็มีอาการเหมือนคนบ้าน,นั่นเองยามปกติคนทุกคนต้องการความสงบสงบีสง่ยมต้องการความเรียบร้อยแต่ถ้าว่าความโกรธเกิดขึ้นสติสัะมปชัญญะแห่งความดีมันก็หายไปมันก็เหลือแต่ความเลวมันหลังลหลังไหล,หลมันนอกหนานี่ถ้าเราสงสารตัวเราเองเราก็จงอย่าโกรธเพราะถ้าเราไม่โกรธเราก็ไม่บ้า ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าพรามด่าพระพุทธเจ้าต่อหน้าทาระกำนันองค์สมเด็จพระโสมภัยก็ทรงเฉยพรามชี้หน้าบอกว่าพระสมณโคดมแก่แพ้ข้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงถามว่าแพ้ตรงไหนพรามยืนตอบว่าฉันด่าแกแกไม่แกไม่ด่าตอบข้าแก่แพ้ข้า สมเด็จพระบรมศาสดาสังตรัสว่าพรหมณนะโดก่อนพรามณฑลาคตคิดว่าแต่ใครค้นด,าาด่าแต่ทาคตถ้าต่ทาคตเป็นด่าตอบคนนั้นแสดงว่าแต่ทาคตนา่าเลวกว่าคนนั้นเป็นอนุ่าพระพุทธเจ้าทรงด่าพรหม์อย่างหนักพระมีปัญญารู้สึกัว คิดว่าตัวผิดเปอร์เซ็น์แล้วจึงนั่งหยองถวายนมัสการองค์สมเด็จพระบพิตแก้วแกล่ววกลาวว่าภาสิทธิ์่ดันตัดวันนี้เป็นของดีมากประเสริฐมากคล้ายกับไงพ่องหมอ้อไงหม้อที่กําลังคว่ำอยู่ให้ปากโชว์ขึ้นรับน้าฝนและจึงเลด้สนอมจิตใจข้งตนขอบทในพระพุทธศาสนา เพราะอาศัยที่รู้ตัวว่าชั่วของพรามไม่ช้าพรามก็จะสำเร็จอรหรัตผลเป็นพระริยะบุคคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนานี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษากันจงคิดว่าคนที่มีความโกรธก็คือคนบ้าบ้าในชีวิตบ้าในฐานะเมาในศักดิ์ศรีซึ่งมันไม่เป็นของดีไม่เป็นของจริง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกขงังถ้าเราเมามันก็ไปทุกมันเป็นอนัตตาในที่สุดเราก็ตายจแมจมแบกยดทามันดาศักไปทางไหนกัน